อ้าวว่าพื้อสงกรานต์นี้พี่เที่ยวไหนกลับบ้านไหม
ไม่น่าไปไหน เดี๋ยวเจ้านี่แหละ เป็นห่วงบ้าน นั่นกองตัวไหมมัน
ใช่โคตรดี มันช่วยผมได้เยอะเลย พี่น่าจะลองใช้ดูนะ
ดี มันดีมันพือหลายฝั่งฮิตที่
มันมี Smart Hybrid Light มีไฟสีตัวกล้อง เปิดเวลากลางคืน ช่วยให้ได้ภาพสีแต่มันไม่ได้เปิดตลอดนะ เพราะว่าถ้าไฟที่หัวกล้องเปิดตลอดลูกค้าจะคิดว่าร้านผมยังไม่ปิด มันจะเปิดก็ต่อเมื่อมีคนบุกรุกเข้ามา บันทึกเป็นภาพสีพร้อมเสียง และแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์เราเดี๋ยวนั้นเลย เรายังพูดผ่านโทรศัพท์ไปที่กล้องได้ด้วย เฮ้ยไอ้ขโมย ในนี้กล้องวงจรปิดบันทึกไว้แล้ว
ดูโจรผ่านกอง คิดได้ผือวะ
และตอนที่ภาพเป็นขาวดำภาพก็ยังชัดนี่ลองซูมให้แล
พันนี้ต้องมาติดที่บ้านมั่งแล้ว ซื้อที่ไหนได้บ้างอะ
DigitalFocus เขาจัดโปรโมชั่นอยู่เฉพาะเดือนเมษายนนี้เลยนะ ลองเข้าไปแลได้
สงกรานต์นี้กลับบ้านได้แล้วเว้ย ฝากด้วยนะ Hikvision
โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเรา